สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนักเตะที่โลกลืมนะครับ หรือว่าตำแหน่งที่คนไม่ค่อยนิยมกันนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูในแผน Manager ดูว่าเฮ้ย ตัวนี้เจ๋งหรือเปล่านะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็นธรรมดาป้าก็ขาย มูกิเน่กี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โดยตอนนี้นะครับในโหมด Manager เนี่ยก็คงจะเป็นแผน สี่สามสาม Holding นะครับ โดยปกตินะ แต่นะครับตอนนี้นะครับเราปรับมาเป็น สี่สามสาม False Nine นะครับ ก็ในส่วนของตำแหน่งตรงนี้นะก็คงจะต้องเป็น ซี เอฟ โดยตรงนั่นแหละครับ ซึ่งคนที่เล็งๆไว้อยู่นะครับ นั่นก็คือ Ferenc Puskas ร่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Puskas นะครับอ่ะ ก็ตาม โอ วี อาร์ นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ แต่เม็ดส้มราคาอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย นิดๆนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับเทียบกับในส่วนของรายละเอียดของนักเตะนะครับ อันนี้คือยังไม่ train นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ อันนี้ยังไม่ train นะ แต่ว่าอัพในเรื่องของ skill ก็ประมาณนี้ครับผม อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปอัพ skill กันหน่อยนะฮะ อัพ skill กันหน่อย เดี๋ยวเราไปเป็นถ่ายทอดการฝึกฝนฮะ นี่ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ถ่ายทอดไป ถ่ายทอดมานะครับ ส่วนของปุสกัสนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มาดูซิ อ่ะ ลองดูหน่อยซิ แล้วก็ไปที่สำรองรากัวนะฮะ ให้ปุสกัสอีก สองร้อย ในส่วนของ skill นะครับ อ่า หลังจากที่ดูดูมาแล้วนะครับ ก็ อ่า skill เนี่ยอัพไปทางในเรื่องของความคมนะครับปุสกัสนะ อันนี้คือ manager นะ ในเรื่องของการทำประตูนะครับ พลังการยิงยิงไกลอะไรพวกนี้ครับ อ่า แล้วก็มันจะอัพไปทูอ่า sniper ตรงนี้นั่นเองครับ ตรงนี้ แล้วก็ อ่า skill ที่เหลือก็อัพเป็นในส่วนของร่างกายนี่ครับ ดูค่าพลังกันบ้างครับ หลังจากที่อัพไปนะครับ speed ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ในเรื่องของความคมในการจบสกอร์ถือว่าดีแน่นอนนะครับ อ่ะ คุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับผม มีในเรื่องของฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว playmaker ยิงไซก้อยครับ ในเรื่องของเท้าอยู่ที่ ห้าสี่ ครับ อ่า แล้วก็พลังงานก็ ตามนี้นะ สี่จุดห้า นะครับ skill move สี่ดาวครับ work rate เป็นสูงกลางครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูปุสกัสนะครับสักสองเกมนะครับใน สี่ สาม ฟอร์ ไนน์ นะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับอ่ะต้องต้องเป็นแผนนี้ต้องเป็นแผนนี้นะครับผมแผนนี้จะไหวหรือเปล่านะครับในตัวนี้ครับผมมาไปชมกันเลยตอนนี้ครับอยู่ที่อันดับที่สองร้อยห้าสิบสี่นะครับก็มีหักหัวลงอยู่สองเกมนะครับในเมื่อวานนี้ครับผมวันนี้เรามาจะมาดูกันนะครับว่าปุสกัสจะประมาณไหนนะฮะในส่วนของแท็กติกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปล่าสุดได้เลยครับในเรื่องของแผนมามาดูกันหน่อยซิปุสกัสจะช่วยทีมในส่วนของ manager ได้มากน้อยขนาดไหนครับไปชมกันเลยโอเคครับในส่วนของ Open Head ครับเล่นในบ้านครับผมมาด้วยแผน สี่ สาม สาม ฟอร์ ไนน์ นะฮะก็ดูในเรื่องของปุสกัสว่าจะเชื่อมเกมได้ดีมากน้อยขนาดไหนครับอีกฝั่งหนึ่งก็มาด้วย สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นี่ครับนะครับเริ่มเกมครับ
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
Open Head เป็นฝ่ายเคลียร์บอล
Great atmosphere inside the stadium.
ก่อนครับ
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
ไปครับ
What more could you ask?
เอาละลูกนี้โอ้โหแฟรงค์ไรกาดจ่ายแรงเกินไปครับผมลูกออกไปแล้วครับสลิบาออกมาที่ตูเล่โอ้ยตูเล่ต้องจัดแล้วล่ะตูเล่ร่างนี้เดนิสเบอร์แคมโรนัลโดเอาละโดนอาเก้ตัดบอลไว้ได้ครับไปละอาเก้ไปละจ่ายมาที่องรีครับมาที่กุลิตครับปูสกัดอ่าโอ้โหลูกนี้แม่กำลังทำทีมดีๆเลยครับจ่ายเสียกันซะงั้นนะครับปูสกัดกำลังเชื่อมเกมได้อย่างดีแล้วโรนัลโดจังหวะนี้เอาออกไหมออกไหมออกแล้วครับผมไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับคานาวาโรมาที่แฟรงค์ไรกาดครับผมออกบอลมาแล้วโอ้โหแรงเกินไปฮะลูกนี้ทุ่มไกลแน่นอนทุ่มแรงกว่าแน่นอนอ่ะเป็นบอลของโอเพนครับไปครับปูสกัดตัวเล็กๆอย่างนี้เชื่อมเกมดีแน่นอนโรดี้ครับไหลมาโอ้โหลูกนี้องรีจับบอลไม่ได้ครับผมมันก็ไม่ได้เลยไปมากสักเท่าไหร่ครับได้ไหมได้ไหมองรีเก็บโอเคเก็บบอลได้ครับมาที่กุลิตครับแฟรงค์ไรกาดออกบอลมาที่มิวซิล่ามูซิล่าโอ้โหพลิกบอลแล้วได้ฟาวครับผมใครจะเป็นผู้สังหารฟรีคิกใครอ่ะเฮ้ยใครวะเนี่ยปุสกัสเหรอปุสกัสเฉยเลยโอ้ไม่ได้ปรับเลยครับปุสกัสยิงเองเฉยเลยอะ ปกติเป็นจะเป็นกุลิตนะ
Well, the pass not finding its target.
แล้วโมเซล่า โลดี้มาอองรีแล้วใครต่อปุสคัตโอ้โหแรงไปหน่อยนึง จบเกม จบครึ่งแรกฮะ เสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ การเชื่อมเกมของปุสคัตดูดูโอเคอยู่นะ เชื่อมเกมดี แต่ว่าในส่วนของปีกซ้ายปีกขวาของเรารู้สึกว่ามันวันนี้มันยังมึนๆอื่นๆอยู่นะฮะ ยังเบลอๆกันอยู่นะครับ แต่การเชื่อมเกมของปุสคัตค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ
That's useful play.
ไปละลูกนี้อ๋อโอเคเข้าซองโคเบลครับ ออกบอลมาที่อาเก้ กุลิตครับ อ่าแล้วก็เลยไปครับ
Unable to keep possession.
ถึงเบิร์กแคม โรนัลโด
Frank Rijkaard.
เอาละ
That's great work to keep it in play.
คูคูเรยาไรกาด เอาละจังหวะนี้มีจังหวะยิงแล้วโอ้โหเกือบไปครับตัวเล่ มีจังหวะส่องนะฮะแต่โดนบล็อกไว้ได้ก่อน อ้าวมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับ เบนเซม่าเข้ามาแทนครับ แล้วลูกนี้โอ้โหได้มงได้มง ครับโคเบล เลนสั้นฮะ แล้วโอ้โหแฟรงค์ไลกาวันนี้ จ่ายแรงเกิน รู้สึกว่าลงมาล้วงบอลช่วยนะครับปุสกัตลงมาล้วงบอลช่วยนะ
Now what can he do with it?
เอาละจังหวะนี้ได้ไหม โอ้แล้วเราฟาวเฉยเลย ปุสกัตเข้าบอลแรงไปหน่อยฮะ เป็นลูก โอ้ย แล้วออกไหมไม่ออกครับคานาวาโร่ขยันเกิน จ่ายดีๆจ่ายดีๆ <laughs> กลัว กลัวจ่ายไม่ดี เอาโอ้โหแฟรงค์รายการวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขา จ่ายแรงตลอดเลยสามเกมสามลูกที่ผ่านมา เอาแล้ววะ รายการเขากับรายการเรามันก็ไม่ต่างกันแล้ววะ จ่ายบอลไม่ค่อยดีวันนี้ มาแล้วปุสกัสปุสกัสมาแล้วโอ้กุลิต แต่บอลไม่ได้ครับผมเอาละขวาได้อยู่
But the fans certainly believe it's coming.
บ่นมากครับ
Just listen to the noise.
รายการขวาให้ดูเลย
What a fantastic finish we could have here.
มาแล้วจังหวะนี้มาแล้วค่อยๆมาแล้วปุสกัสมาแล้วปุสกัสพลิกบอลออกมาทางขวาครับให้ที่คาราบาโต คาราบาโตเติมมาแล้ว อาจารย์ก็เติมมาดูด้วยอยู่แล้วได้มงไหมได้มงไหมได้มงโอ้โห เอาละนาทีบาปครับนาทีที่เก้าสิบซะด้วยนะครับผม มาแบบงงๆนิดนึง <laughs> เอ้ย
Well, here's the replay.
เอาแบบงงๆเลยล่ะ
Well delivered cross this is. Perfectly placed.
เอาว่ะลูกนี้โรดี้
Then what great finishing there.
ขึ้นกับใครก็ไม่รู้นะ ฮะ
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
โอ้ได้มงด้วยนะครับผม
It's a great goal.
ผ่านมือใช่ไหมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าว แล้วก็ได้แต้มไปฮะเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดกันหน่อยดิบูสคัสเป็นไงบ้างเฮ้ยโอ้โหต่ำเลย คนที่ดูดีที่สุดคือโรดี้นะครับ Man of the Match ของเกมนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดิ ไปดูกันหน่อย โอ้โห โอกาสยิงนะครับ สองนะครับ ยิงเข้ากรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นประตูได้เลยนะครับ ปูสกัสนะครับผม ก็ไม่ได้แย่นะ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าก็แย่ที่สุดแหละนะครับ <laughs> ไม่ได้แย่ก็แย่ที่สุด แต่ถามว่าเป็นไงบ้าง เฮ้ย เออ ในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ จ่ายสิบนะครับ สำเร็จเจ็ดนะครับผม แล้วก็มีโอกาสส่องไกลอยู่ที่หนึ่งครั้งนี่ครับ มา อันนี้คือเกมแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันดีกว่านะครับ โอเคครับ เกมที่สองครับผม อ่ะ เมื่อกี้ก็ออกไปปรับในส่วนของการฟรีคิกนะครับ เมื่อกี้ปุสกัสยิงระยะใกล้เฉยเลยครับ ก็ปรับไปครับ ก็มาเจอ สี่ สาม โฮลดิ้งนะครับ โอ้ เจอโดอ้วนซะด้วยนะครับผม ไปครับ เริ่มเกมครับ
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
ไปฮะ อาเก้มาแล้ว
Which of these teams has the right attitude today
ออกบอล มาที่รุด กุลิต
is the big question.
เอ่อ โทษทีครับ ไรกาดครับ เอาละ จังหวะนี้ เอา องรี เลี้ยงดื้อๆเกินไป แล้วลูกนี้ได้บอลไหม ได้อยู่ครับผม กุลิตมาแล้ว มาแล้ว ปุสกัสอยู่ไหน นี่ไงปุสกัส เฮ้ย ลงมาช่วยเชื่อมเกมอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ย ลูกนี้เกือบโหม่งได้ ไปฮะ โอ้โห เอาล่ะ เอาละ อย่างน้อยก็ไล่ต้อนให้อองลีเสียบอลจนได้ครับ การทุ่มก็ถือว่า พอได้อยู่ ฝากบอลไว้กับปุสกัสครับ จะเห็นว่าปุสกัสมีความคล่องตัวดีนะ ไปแล้วฮะ ปุสกัสลูกนี้ขอบอลได้ไหม โอ้โห โอ้โห ให้เลยไปเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าจะให้ปุสกัสก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ถ้าจะให้กุลิตก็ มันก็ลึกเกินไป ไปฮะ ปุสกัสลูกนี้ไปได้ไหม โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห เหมือนจะสวย เหมือนจะสวย ได้อยู่นะครับผม ได้อยู่ โอ้โห แต่ว่าเปิดบอลของมูซิล่า เข้าซองโคเบลไปครับ อ้าว แล้วจังหวะนี้ บอลเป็นของอีกฝั่งหนึ่งฮะ เซตมาแล้ว เซตมาแล้ว เวียร่า เวียร่า ไหลมาตรงกลาง แล้ว อ้าว โอเค คานาวาโลเก็บไว้ได้ครับ มูเซล่า กุลิต ใช่ไหม มาแล้ว โอ้โห กำลังจะไปแล้วเมื่อกี้ กำลังจะไปแล้ว อ่ะ ขอดูสิ มูเซล่า หกจุดสอง นะฮะ ก็ถือว่าเชื่อมบอลดีนะ ในตำแหน่ง สี่สามสาม ฟอลไนน์ นะครับ ว่าเชื่อมบอลได้อยู่ แต่แค่ยังไม่มีสกอร์แค่นั้นแหละครับ ยังไม่ ไม่ ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงนะฮะ เอาละ ลูกนี้ บุกมาแล้วครับ ตูเล่ ตูเล่มาแล้ว ตูเล่ เอาแล้ว พลิกมาแล้ว ลูกนี้ได้ไหม ได้อยู่ครับ โอ้โห ลูกนี้ หม่งกลับมานี่เสียวาบ เอาละ หนึ่งหนึ่งกับปุสกัส แหม ไม่ได้ครับ ไหลมาที่ อองรี โอ้โห ออกจนได้ครับ เอา เก็บไว้ได้ครับ โอ้แต่ว่าการจ่ายบอลค่อนข้างแรงกันนะ จากบอลแบบเนียนๆตานี่มันก็ดูขัดตาเลยครับผม เอาระวังระวังระวังครับเดี๋ยวเขาจะยิงไกล แล้วโอ้โหเขาซองอยู่ โคเบล จุดพลุมาตรงกลางแล้วก็เสร็จเขาแล้วเสร็จหรือเปล่า ไม่เสร็จนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ โรดี้ เอาบอลมาที่กุลิตนะแม่แรงไป อย่ายาตูเล่ครับ โอ้ยระวังดีๆระวังดีๆนั่นไงโอ้โหดีนั่นดีบล็อก นาทีที่เจ็ดสิบแปดซะด้วยครับโดนลูก corner หรือเปล่า ลูก corner หรือเปล่าจังหวะนี้ เปิดมาเหมือนเขาจะได้มงไม่ได้มงครับปุสการ์เก็บบอลไว้ได้เยี่ยมครับผม ไปออกบอลดี มูเซล่ากระชากไปแล้วปุสการ์วิ่งไปแล้วเอาละจังหวะนี้ปุสการ์เอาวะเอาวะเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห ขาซ้ายโคตรใช่ครับผมแปดสิบสี่นะนาทีที่แปดสิบสี่ เฟเรนปุสการ์ยิงขึ้นนำแล้วครับผม จังหวะนี้ดวลเดี่ยวๆไปฮะ speed หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็แรงได้ครับผมโอ้โหลูกนี้ ของแท้แน่นอนนะครับปุสกัส ไปครับ ไม่ได้เอาเลย แล้ว โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยอะลูกนี้ เข้าเบ้าแล้วนะครับโดนโดก็เลยหวดไปเลยนะเมื่อกี้ จังหวะนี้นะครับผมเข้าบอลพลาดไปนิดนึงนะฮะคาร์ลอสอัลเบโตแล้วโอ้โหโคเบลเหม่อ โคเบลเหม่อครับแม่จังหวะนี้ ปัดไม่ได้ครับผม ก็เสมอกันไปฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดกันนะฮะ เฮ้ยถือว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะแต่แค่โดนช่วงท้ายเฉยๆครับ คือทุกอย่างดีหมดเลยนะครับมาเสียช่วงท้ายนี้นี่เองครับ เสียเลยช่วงท้ายเนี่ยนะครับ เสียเลยจริงๆเนี่ยปูสการ์ด แปดจุดสาม ครับผม ก็ถือว่ายิงเนี่ยครับ คือครองบอลดีนะครับแล้วก็จ่ายบอลฉลาดนะครับเจ็ดแล้วก็สำเร็จเจ็ดนะครับผ่านเจ็ดสำเร็จเจ็ดยิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นประตูด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับอ่ะใครที่ชอบสาย manager นะครับคือคงจะต้องอ่าฝากปุสกัสไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับเป็นกองหน้าที่ถือว่าเชื่อมบอลดีนะครับแล้วก็เล่นบอลฉลาดนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พีหน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พีนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย